เผยคอนเซปต์โฟนของ XIAOMI มาพร้อมหน้าจอน้ำตกขอบโค้ง 4 ด้านรุ่นแรกของโลก เผยคอนเซปต์โฟนของ XIAOMI มาพร้อมหน้าจอน้ำตกขอบโค้ง 4 ด้านรุ่นแรกของโลก ล่าสุดทาง XIAOMI ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับคอนเซปต์โฟนที่มีหน้าจอน้ำตก Waterfall Screen ขอบโค้งลงทั้ง 4 ด้านรุ่นแรกของแบรนด์และของโลกครับ โดยมีการออกแบบหน้าจอโค้ง 88 องศาทุกด้านเลยครับ โดยคอนเซปต์โฟนดังกล่าว มีรายละเอียดเผยออกมาว่า มีการออกแบบหน้าจอโค้งสุด 88 องศาทุกด้าน ช่วยให้ภาพไหลไปรอบๆ เหมือนน้ำหล่นบนโต๊ะครับ ซึ่งกรอบโดยรอบถูกแทนที่ด้วยหน้าจอเกือบทั้งหมด และจะไม่มีพอร์ตหรือปุ่มใดๆเลยครับ ซึ่งการแสดงผลบนหน้าจอเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักของสมาร์ทโฟนของ XIAOMI ซึ่งคอนเซปต์โฟนหน้าจอน้ำตกขอบโค้ง 4 ด้านรุ่นแรกของแบรนด์นั้น เพื่อให้หน้าจอสามารถขยายออกไปได้โดยรอบครับจำเป็นต้องเอาชนะปัญหาทางเทคนิคของการผลิตกระจกโค้งสี่เหลี่ยม 88 องศา และการเชื่อมแบบ 3 มิติ ด้วยการใช้การตัดด้วยความร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง 800 องศา ในการขึ้นรูปชิ้นเดียวเท่านั้นครับ และยังต้องใช้การขัดแบบซับซ้อนหลาย ๆ ครั้ง เพื่อเอาชนะความตึงผิวในการตัดที่เกิดจากมุมและรัศมีการตัดที่เล็กมาก เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของหน้าจอที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ